ครับเรามาดูหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือกฎหมายความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับหัวข้อนี้มีอยู่4หมวดด้วยกันนะครับก็จะมีหมวดที่1ก็จะเป็นบท ทั่วไปนะครับหมวดที่2ก็จะเป็นบริภัณฑ์ไฟฟ้าและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมวดที่3ก็จะเป็นในเรื่องของระบบป้องกันฟ้าผ่า หมวดที่4ก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัย PPE นะครับ4หมวดนี้ก็ประมาณ30ข้อนะครับ ก็จะมีข้อประมาณ30ข้อของกฎกระทรวงนะครับ ก็เรามาดูนะกฎกระทรวงก็กล่าวไว้นะครับ ข้อ1นะกฎกระทรวงใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด60วัน นะครับนับตั้งแต่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับอันนี้ก็ เราก็จะบอกนะครับว่าหลังจากประกาศแล้ว60วันก็จะใช้บังคับ อันนี้เรามาดูคำอธิบายนะครับ ในส่วนของ คำต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในกฎหมายนี้นะบริภัณฑ์ไฟฟ้าอันนี้ก็หมายถึงอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้วัสดุ นะครับที่ใช้ไฟฟ้านะครับฉนวนหมายถึงวัสดุที่ มีคุณสมบัติในการ กั้นและขัดขวางการไหลของกระแส นะอันนี้ก็ได้แก่พวกยางพลาสติกไฟเบอร์ แรงดันไฟฟ้าเนี่ยเป็นความต่างศักย์ระหว่างสายกับสายและสายกับดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำต่างๆที่เราควรจะรู้นะครับ ให้เรามาดูข้อที่3ก็จะพูดถึงนายจ้างนายจ้างต้องจัดให้มีข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องการปลอดภัย ปฏิบัติงานแล้วให้มีความปลอดภัย มีอาชีวอนามัยแล้วก็สิ่งแวดสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านั่นก็หมายถึงว่านายจ้างจะต้องจัด นะ ให้เวลาทำงานแล้วให้ต้องให้คำนึงความปลอดภัยมากที่สุด นะให้คำนึงถึงในเรื่องของสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะ อันนี้นะครับ ต้องมีมาตรฐานไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฎกระทรวง ได้กำหนดเอาไว้นะครับ ข้อ4นะจัดให้ฝึกอบรมเห็นไหมนะเรามี ลูกจ้างนายจ้างก็ต้องฝึกอบรมให้มีความรู้นะให้สามารถปฏิบัติงานไฟฟ้าได้ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่นายจ้างเราต้องจัดขึ้นมานะครับ ข้อที่5นายจ้างจัดให้มีการเก็บ รักษาแผนวงจรแผนผังวงจรไฟฟ้าที่ติดตั้งภายในสถานประกอบการ นั่นหมายความว่าในโรงงานเนี่ยมันก็จะมีระบบ ไฟฟ้าใช่ไหมระบบไฟฟ้าระบบต่างๆพวกเนี้ย นะหรือจะแม้กระทั่งแบบแปลนโรงงานเนี่ยนั้นมันจะต้องมีนะครับมีแผนผังระบบไฟฟ้าที่ เขาสร้างขึ้นมานะครับที่สร้างเมื่อตอนสร้างเลยจะต้องมีการจัดเก็บเอาไว้ให้เป็นอย่างดีเพื่อใช้ในการอะไรเพื่อใช้ในการซ่อมบำรุงนะครับหรือว่าจะแก้ไขเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงจะต้องมีนั้นมันจะต้องถูกเก็บไว้ นะครับในที่ที่ ควรจะเก็บนะครับ ข้อที่ 6 นายจ้างจะต้องจัดให้มีแผ่นป้ายตัวอักษรสัญลักษณ์เตือนให้ระวังอันตรายจากไฟฟ้า อย่างเช่นในตู้เรเซนเตอร์เห็นไหม ก็ควรจะมีป้ายนี้จะเป็นสัญลักษณ์เนี่ย ให้บ่งบอกว่า อันนี้นะกล่องนี้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูง นะก็ถ้าผู้ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ควรไปเปิดไม่ควรไปสัมผัสนะครับ อาจจะมีในเรื่องของ ป้ายเตือนต่างๆว่าทำงานตรงนี้ต้องใช้เข็มขัดนิรภัยนะทำงานในส่วนนี้จะต้องใช้รองเท้าเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเห็นไหมหม้อแปลงหม้อแปลงซึ่ง มีอุปกรณ์ซึ่งมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงอยู่เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีรั้วนะรั้ว กั้นให้มิดชิดเพื่อป้องกันบุคคลที่ไม่ใช่ บุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปใกล้หรือไปสัมผัส เพื่อจะเกิดอันตรายจากไฟฟ้า ได้นะครับ ข้อ 7 ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างปฏิบัติงานเกี่ยวกับไฟฟ้า นะครับในกรณีที่เป็นเข้าใกล้หรือนำสิ่งที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเนี่ย เข้าใกล้ให้อยู่ในระยะที่เป็นครับ ระยะห่างที่ถูกต้องตาม มาตรฐานตามที่กำหนดเนี่ยอันนี้ครับ ก็ สมมติว่า เป็นการสร้างอาคารเนี่ยสร้างตึกแถวเนี่ยเราเห็นว่าพวกนี้เวลาด้านหน้าของตึกมันก็จะใกล้อะไรครับ ใกล้สายไฟแรงสูงเนี่ยก็ต้องระวังนะครับต้องระวังซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการพูดถึงด้วย นะครับทีนี้มีอะไรบ้างที่เขาบอกห้ามหนึ่งให้ลูกจ้างสวมใส่อุปกรณ์ PPE ให้เหมาะสม ใช่ไหมอุปกรณ์ PPE ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันภัยส่วนบุคคลเนี่ยแหละจะต้องมีเช่นจะต้องมี ถุงมือนะครับจะต้องมีอะไรฮะ รองเท้านะครับนี่เป็นต้นนะครับ จากรูปเราจะเห็นว่าเนี่ยอันเนี้ยเนื่องจากว่า พนักงานนะลองทำงานหน้าตู้ circuit breaker เนี่ยบางครั้งเนี่ย ถ้า จะต้องมีการไป on off breaker ในกรณีที่เบรกเกอร์เนี่ย กำลัง on อยู่แล้วมีกระแสไฟฟ้าไหลจำนวนมากๆเนี่ยการ off breaker มันก็ อาจจะมี การ เกิดอันตรายหรืออาจจะมีอุบัติเหตุได้ในกรณีที่เบรกเกอร์ระเบิด ใช่ไหมก็จะมีประกายไฟมีแฟลชนะ arc flash พวกนี้มันจะทำให้ พนักงานเนี่ย เกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ต้องมีการใส่สวมใส่ชุดป้องกันนะครับ ให้เหมาะสมนะ ข้อ 2 ก็จัดให้มีวิศวกรหรือ การไฟฟ้าประจำท้องถิ่น ผู้ที่สามารถรับรอง ได้นะครับผู้ควบคุมการทำงาน เข้ามาควบคุมนะและการปฏิบัติของลูกจ้างได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ PPE นะ ที่สวมป้องกันในกรณีเกิด arc flash นะครับ arc flash ก็คือ การ วาบไฟ ของจุดของ หรือการระเบิดเกิดการระเบิดนะครับ ข้อ 8 ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างปฏิบัติงาน อื่นหรืออนุญาตให้ผู้ซึ่งไม่เกี่ยวข้อง เข้าไปใกล้ สิ่งที่มีกระแสไฟฟ้าในระยะที่น้อยกว่า ระยะมาตรฐาน ของวสท.นะครับในกรณีนี้อย่างเช่น เราจะเห็นว่า คนงานเนี่ยก่อสร้างใช่ไหมเวลาทำงานอยู่ใกล้ไฟฟ้า แรงสูงอันนี้ก็อันตรายนะนี่ก็อันตรายนะครับสมมุติว่า อุปกรณ์พวกนี้เสาพวกนี้มันล้มมาถูก สัมผัสกับสายไฟฟ้าแล้วก็จะเกิดอันตรายนะครับ หรือแม้กระทั่งรถยกนะ ถ้าทำงานใกล้กับสายไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็ต้องมีการเกิดอันตรายเพราะเราจำเป็นจะต้องป้องกัน ก็โดยอาจจะต้องใช้ อุปกรณ์ สวมครอบ ซึ่งเป็นฉนวนนะป้องกัน ไม่ให้ คนไม่ให้ เครื่องจักรเนี่ยไปสัมผัสกับสายไฟแล้วเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพ ระยะห่างหรือว่าความปลอดภัยของคนหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้สาย อยู่ใกล้เสาไฟฟ้านะครับอย่างนี้ เราเห็นว่าอันนี้ระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงนะครับก็จะมีระบบไฟฟ้าแรงสูง12 24 โวลต์12 โวลต์12 กิโลโวลต์24 กิโลโวลต์ นะหรือแม้กระทั่ง 69 กิโลโวลต์นะครับอันนี้จะมีระยะห่าง ระยะห่างระหว่างคน กับเสาระยะห่างระหว่างป้ายโฆษณากับ สายไฟนะครับ ข้อที่9นี่ก็ให้ นายจ้างดูแลไม่ให้นะ ลูกจ้างเนี่ยห่มนุ่งห่มหรือว่าถ้าเกิดสมมติ ว่าลูกจ้างเนี่ยอยู่ในสภาพที่เปียกชื้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ เข้าไป ซ่อมแซมหรือบ่มหรือเข้าไป ปฏิบัติงานเกี่ยวกับไฟฟ้างั้นเขาจะต้องเป็นอย่างนี้ เวลาทำงานเราต้องอยู่ในสภาพที่อะไรแห้ง นะครับหรือแม้กระทั่งบริเวณน้ำท่วมขังตรงนี้ก็ไม่สมควรที่จะให้ ลูกจ้างเข้าไปนะครับปฏิบัติงาน นะครับ หรือถ้าการปฏิบัติงานแล้วจะเข้าไปปฏิบัติงานก็จะต้องมีการสวมอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล สวมถุงมือสวมถุงเท้านะครับที่ป้องกันไฟได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน การสัมผัสนะครับใช้ฉนวนมา ครอบสายไฟนะเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า ในข้อ 11 ถ้าเกิดสมมติว่า อุปกรณ์ไฟฟ้านะ หรือ นะ บริภัณฑ์ไฟฟ้าสายไฟฟ้าภายในอะไร ภายในออฟฟิศเนี่ยเกิดมีการชำรุดก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่ นะครับซ่อมแซมนะครับเพื่อความปลอดภัย นายจ้างจะต้อง จัดให้มีการตรวจสอบจัดให้มีการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าบริษัทไฟฟ้าให้ใช้งาน นะ อย่างน้อยปีละครั้งนะครับ จัดให้มีแผ่นผ้าพร้อมคำอธิบายติดบริเวณที่ทำงาน ที่ลูกจ้างสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเช่น 1. วิธีปฏิบัติ เมื่อประสบอันตรายจากไฟฟ้า 2. วิธีการปฐมพยาบาล และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ในการผายปอด วิธีการเป่าปาก หรือวิธีการนวดหัวใจ นะครับอันนี้ก็จะต้องมีการจัดภาพหรือว่าอบรมขึ้นก็ได้ให้กับพนักงาน นะ นี่เรามาดูหมวด 2 หมวด 2 จะพูดถึงเรื่องของบริภัณฑ์ไฟฟ้าและเครื่องกำเนิดไฟฟ้า บริภัณฑ์ไฟฟ้านะก็คือ มีอะไรบ้างนะเนี่ยก็คือเช่นพวก Safety Switch ใช่ไหม Load Center Breaker อะไรพวกนี้เป็นบริการไฟฟ้าเช่นเดียวกัน นะครับ คราวนี้เรามาดูข้อ 15 จัดให้มีกุญแจป้องกันการสับสวิตช์เชื่อมต่อวงจร หรือจัดให้มีระบบป้องกัน มิให้เกิดการสับสวิตช์เชื่อมต่อวงจร อันนี้ก็สำคัญนะอย่างที่อธิบายไปแล้วใช่ไหมครับสมมติว่าหน้างานเนี่ยมีคนทำงานหลายคนนะเพราะฉะนั้นแต่ละคนจะถือกุญแจแต่ละดอกนะก็ต้องมีก็เอามาล็อกนะล็อกกุญแจล็อกเอาไว้ นะในกรณีที่ใครคนใดคนหนึ่งทำงานเสร็จก็เขาก็มาปลดกุญแจออกไป เพราะฉะนั้นถ้ามีการทำงานอยู่6คน 6 คนนี้ก็ต้องปลดกุญแจออกให้หมด ถึงจะสามารถเป็นไง ต่อหรือว่าสับสวิตช์จ่ายไฟได้นี่เป็นต้น นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องมาเปิด ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายได้มาเปิดหรือจ่ายไฟนะทำให้เกิดอันตรายได้ ห้ามลูกจ้าง ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างทำความสะอาดบริภัณฑ์ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน นะครับ ดูข้อ 17นะข้อ 17 ก็คือสมมุติว่าในส่วนของบริภัณฑ์ไฟฟ้าเนี่ยถ้ามีแรงดันสูงมีการ ถ้าเราจะต้องมีการสัมผัส กับ ไฟฟ้าที่มีแรงดันมากกว่า 50 โวลต์เนี่ย เราต้องจัดให้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะต้องจัดให้มี ฉนวนปูพื้นป้องกันอะไร ป้องกันไฟฟ้า ดูดจัดให้มีการสวมอุปกรณ์สวมรองเท้า สวมถุงมือนะในการปฏิบัติงานเพื่อป้องกันอะไรจากการสัมผัสนั่นเองนะครับ คือถ้าโต๊ะเป็น ตัวโต๊ะเป็นอะไรเป็นโลหะก็มีการต่อลงดิน หรือเราจะจัด ฉนวนปูโต๊ะนะเป็นฉนวนซะมันก็จะป้องกันจากการสัมผัสได้นะครับ ข้อ 18 ในเรื่องของเต้ารับสายไฟอุปกรณ์พวกนี้ ก็จะต้องให้ได้มาตรฐานนะครับให้มาตรฐาน ตามที่วสท.กำหนด งั้นเมื่อเราเอามาใช้แล้วก็จะเกิดความปลอดภัย ข้อ 19 พูดถึงในเรื่องของ generator หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ก็ต้องติดตั้งในที่ที่มีอากาศ มีพื้นที่เพียงพอมีอากาศถ่ายเทได้ถ้าอยู่ในห้องก็ต้องมีอะไรฮะ มีการดูดอากาศออกอากาศเสียออก จัดให้มีเครื่องป้องกันกระแสเกิน มีอุปกรณ์ดับเพลิงด้วยนะฮะ มีอุปกรณ์ดับเพลิงในการดับเพลิง นะครับ ผลที่3เรียกว่าพูดถึงเรื่องของระบบป้องกันฟ้าผ่านะครับ ผลที่4พูดถึงในเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล หรืออุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้านะก็จะมีในเรื่องของ การลักษณะการใช้ถุงมือหนังถุงมือยางอะไรพวกนี้ในการที่เราจะ ปฏิบัติงานใช้รองเท้าพื้นยางหุ้มข้อ เพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เราเห็นนะก็จะเห็นว่าจะมีรองเท้านะ มีอุปกรณ์พวก ฝาครอบต่างๆเพื่อจะให้ ป้องกันอันตรายได้ นะ นี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์ PPE ป้องกันจะเป็นในเรื่องของ ถุงมือยางนะ ถุงหนังก็ได้นะ อันนี้เป็นการข้อ 23 เป็นการปฏิบัติงานที่อยู่ใกล้น้ำหรือเหนือน้ำลูกจ้างจะต้องมี อุปกรณ์ชูชีพใส่เพื่อป้องกันการจมน้ำได้นะครับ หรือนะครับ ข้อ 24 นายจ้างต้องรักษาอุปกรณ์จัดเก็บ อุปกรณ์คุ้มครอง PPE พวกนี้ ให้เป็นไงครับ ให้ใช้งานได้อย่างดีมีสภาพใช้งานอย่างปลอดภัยตามมาตรฐานนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในการ ปฏิบัติงานไฟฟ้านะครับ